รองเท้าแพนเลยดูดิ เฮ้ยบางถ่ายมาตอนทำงี้ด้วยเด็พอมันพอทำงี้แบบว่า
ใจใส่แฟน
แบรนด์รุ่นบาบาซิโน
แม่งโปกไงก็ไม่ขึ้นกูจะโปกว่าพยายามให้แม่งขึ้นแม่งไม่ขึ้น
ไม่ตอนแรกผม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 การ
ครับ มึงเอาหนาๆพี่ตูนเนี่ยเนี่ย
อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ เดี๋ยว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 หนึ่งจะยืนยืนยืนอยู่นู้นเว้ยเดี๋ยวมีมีใครเรียกเท้าไปให้ลอง
เออ
เฮ้ยเอานี้มีมีช็อตช็อต เดี๋ยวให้ให้ให้หนึ่งหนึ่งใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งอยู่มุมกว้างใช่ป่ะผมก็ถ่ายเปลี่ยนเท้าให้ให้หนึ่งให้ให้หนึ่งลองแบบผมก็จะเข้าไปโพสต์อัพทีหนึ่งก็ทำทำใส่เท้าใหม่ นั่น แต่ต้องมีคำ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 ว่าแพนด้วย
นั่นแหละดิ
แพนรูบามีโกเบยงเยยง
แล้วพี่ยังติดต่อ
เกาหลี รู้จักเลยครับ สวยยอนไม่ขายเยอะแยะทำไม
คือแบบเหมือนเดิมด้วยตอนที่เขาให้ลองว่า
นั่นแหละดิ
โทรไปโทรไปหาแม่งที่บ้านแม่งยังด่ากูเลย
คนเปี้ยงเข้าไปก่อน ตัดเสร็จแล้วจะเดินเข้าไปถ่ายรูปทีว่า
พี่มันในแก้วเขาชื่อจริงชื่อสุทนไงก็เรียกไอ้ทนไม่ได้เรียกแก้วเพราะเขาไม่ช่อยใช้ชื่อคำว่าแก้ว
ตอนแรกตอนแรก
โทรไปสายทนครับ ได้ยินเป็นคน
พูดอยู่พูดอยู่
เออเฮียเดี๋ยววันนี้ก็ได้นะไม่มีใครเนี่ย ตูนไงตูนไหนวะไอ้สัตว์กูด่ากันยับเลยนะ ด่ากันยับ
ตอนแรกไม่รู้
แก้วบัวเพิ่งรู้จักตอนปีสามปลายๆแหละตอนมาเข้าประจำด้วยกันก็เลยแบบ
ไอ้ก้าวที่ไอ้ล้ากรีดจะตายไอ้ล้าห้องเราอ่ะ มาในถ้ำอ่ะไอ้ล้า
ไอ้สวย มีโอ้เกตกระจายโอ้ยเดี๋ยวเห็นเห็นหน้าไม่ได้นะแบบวิ่งหลบอายอะอาย
สวยสวยก็ชอบไอ้แก้ว
เออ
กูเคยทำไอ้เหี้ยบอยขาขาหักอ่ะมึงจำไอ้บอยได้ป่ะที่แม่งขวดมาเต็มที่กูเปิดไอ้เหี้ยแม่ง โว้ยจริงๆตัวเล็กๆเอาเสื้อเข้าในกางเกง
อุ้มอ่ะ ชอบตั้งแต่สองวันแรกเข้ามาแล้วอ่ะ
เออ ดูกกนมันเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งเคยฝึกงานที่เดียวกูเคยอยู่กับมันสองคนด้วยเหี้ยถ้าตอนนั้นกูเหี้ยๆหน่อย แล้วกูคงป้ามันไปแล้วไอ้เหี้ยตอนนั้น
เขาใส่ที่เชือกแป้งอะ ตกถอดรองเท้าออกเปล่าเลย
เอามันชอบอ้อนยังไงเหี้ยชอบเอานมมาเบียดเว้ยตอนฝึกงานอะไม่รู้มันตั้งใจหรือเปล่าหรือว่า
ตั้งใจอ่ะ
ผู้ชายของนี้มันต้องใช้ใช่ปะล่ะ
เออหลอกใช้
เออแล้วมันก็ทำให้ ทำให้ไปเสร็จปั๊บอ่ะสบายเรียบร้อยไม่ต้องทำแล้ว เหี้ยโง่
พี่ตูนบอกเป็นกูหน่อยไม่ได้
ซ้ำตั้งแต่วันเข้าเลย ยังเลย
ไอ้เล่นกูเจอคู่แปดมึงแล้ว นี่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 
เบอร์เบอร์เดียวกันเลยจ้ะ
พี่นี้แม่งเทพอ่ะ
วอร์มเสร็จแล้วเล่นเลย